กับผมนายสุพนัทเขียวมณี ผู้กำกับกลุ่มลูกเสือโรงเรียนสตรีนครสวรรค์ ได้นำผู้บังคับบัญชาลูกเสือและลูกเสือจำนวน 1,000 คน มากระทำพิธีคล้ายวันสถาปนา
ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
พระเจ้าอยู่หัว พระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา และในปีนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถส่งหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน องค์กรต่างๆ สื่อมวลชนในจังหวัดนครสวรรค์โดยไว้ณโอกาสนี้ และขอกราบเรียนว่าในปีนี้มีลูกเสือและคณะลูกเสือได้สร้างชื่อเสียงให้แก่สำนักงานลูกเสือจังหวัดนครสวรรค์ดังนี้นารีโรงเรียนนครสวรรค์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับคัดเลือกเป็นผู้แทนคณะลูกเสือไทยไปร่วมงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติครั้งที่ 19